โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสแต่เช้านะครับทุกเช้าอาทิตย์แบบนี้พบผมนะครับทนายสงกรานต์และพระมหาสมปองครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพรทุกท่าน
ครับวันนี้ทนายสงกรานต์ไม่มา
อ๋อทำไมนะฮะกฎหมายไม่กล้าสู้กฎแห่งกรรมนะฮะ
<laughs> วันนี้ติดงานครับมาไม่ได้นะครับพระอาจารย์นี่ก็หายไปนาน
ติดงานติดงาน หายไปนานหลายเดือนนะเพราะว่าก็บรรยายด้วยแล้วล่าสุดไปต่างประเทศมาสวีเดนออสเตรียนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์คนถามเป็นแบบเหมือนกันทุกประเทศเลยนะ
ว่า
ไม่ไปออกโหนกระแสแต่เช้าแล้วเหรอเห็นแต่ใน
อืม
title
ไม่บอกแล้วครับว่าคิวไม่ค่อยได้
ก็บอกว่าก็ติดบรรยายธรรมแล้วก็เวลาไม่ตรงกันแต่ถ้ามีโอกาสก็จะมาแบบนี้เลย
ครับ
ชี้แจงกันอีกครั้งว่าสมปองมานั่งตรงนี้ก็เพื่อที่จะมอบธรรมะกับโยมมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราจะใช้ชีวิตให้ถูกต้องยังไงโดยใช้ธรรมะนำทางจึงมานั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะสงสัยว่าเอ๊ะพระมานั่งตรงนี้ทำไมไปยุ่งกับชาวบ้านทำไมข่าวนั้นข่าวนี้
อ่า
ทุกที่มีธรรมะฮะ
ถูกต้องนะครับนี่ดีนะครับไปเรื่องแรกวันนี้ครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร เรื่องอะไรคุณนม
เป็นเรื่องราวของการโกหก เรื่องนี้ผิดศีลเลยนะ
มุสาวาทาเวรมณี
นี่นะครับเป็นเรื่องราวของครูวานะครับเป็นสาวประเภทสองท่านหนึ่งขออนุญาตใช้คำนี้ท่านผู้ชมครับเอ่อคือก่อนหน้านี้มันมีเพจเพจหนึ่งชื่อว่ารถตระเวนข่าว วี สอง เขาได้มีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้นะครับโดยบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ากฤษนะคือกฤษเนี่ยนะครับไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าครูวา
เจริญพร อ่า
หลังจากนั้นคบหากันพาเขาอยู่ในบ้าน
อืม
รักกันนะฮะมีอะไรกันสุดท้ายแล้วปรากฏว่า ครูวาบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคุณครูแต่งชุดครูนะฮะออกจากบ้านทุกวันคุณกฤษเนี่ยก็ไปส่งขึ้นรถไฟฟ้า
อืม เจริญพร
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปครูวาก็จะมีการ ไลฟ์กลับมาหาคุณกฤษเนี่ยนะฮะตลอดแต่ปรากฏว่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นบรรยากาศข้างหลังเนี่ยเป็นสถานที่ห้างสรรพสินค้าบ้างเป็นร้านอาหารบ้าง
อ่า
คุณกฤษแกก็เริ่มสงสัยแต่ก็ไม่ได้ปักใจอะไรมากมายเพราะแกก็รักของแกนะฮะ
เจริญพร
เวลาผ่านไปประมาณสัก สามสี่ เดือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า แกให้ครูวาเนี่ยถือบัตร เอ ที เอ็ม ของแก
อืม
เวลาเงินเดือนออกครับพระอาจารย์ครับครูวาเนี่ยก็จะไปกดเงินออกมา
อ่า ไว้ใจกัน
แล้วก็เอาไปจ่ายค่ารถมอเตอร์ไซค์
อืม
เอาไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆนานา
สามีภรรยา
ปรากฏว่าวันดีคืนดีกลายเป็นว่ามีไฟแนนซ์มาทวงค่ารถ
อืม
บอกนี่จะมายึดรถแล้วนะทำไมถึงไม่จ่ายเขาก็ตกใจว่าจ่ายไปแล้ว
จ่ายไปแล้วดิ อ่า
สุดท้ายเลยมีการกลับไปถามครูวาว่าเอาเงินไปจ่ายหรือเปล่าครูวาก็บอกจ่ายไปแล้ว
อ่า
หลังจากนั้นมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันสุดท้ายครูวาออกจากบ้านไป
ทะเลาะกันเลยออกไป
กฤษ พยายามตามหาหลังจากนั้นเข้ามาสำรวจทรัพย์สินของตัวเองปรากฏว่าสร้อยสามบาทเป็นสร้อยทองคุณพ่อหายไป
เจริญพร อ้าว
สร้อยทองสองบาทของเขาหายไปเงินอีกจำนวนหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าครูวานเนี่ยน่าจะเอาเขาไปก็เลยไปหาตำรวจแล้วก็ไปหาว่า
อ้าว เจริญพร
นางสาวคนนี้หรือนางคนนี้ชื่อเนี้ยชื่อจริงชื่อเนี้ยเป็นใครอยู่ที่ไหนหายไปได้ยังไงถ้าเขาจะไปทวงพระทวงสร้อยของเขา
อ่า
ไปไปมาหาเท่าไหร่หาไม่เจอคุณผู้ชมครับพระอาจารย์ครับ
หาชื่อไม่เจอนางสาวไม่เจอ
กลายเป็นว่ามีคนส่งเข้ามาบอกว่าลองไปกดคำว่านายดูสิ
เอ้าจะเป็นนายได้ไงภรรยาเขาแฟนเขา
เขาคิดในใจขำๆว่าจะไปกดทำไมนายก็เขาเป็นผู้หญิง
อ่า
สุดท้ายแล้วเขาเออเขาลองกดดูแล้วกันก็ลองไปกดนายปรากฏกดนายปั้ง รูปนี้ขึ้นมาชื่อนี้ขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะคุณผู้ชมพระอาจารย์ กลายเป็นมีตัวตนแสดงว่าผู้หญิงที่เขาเข้าใจว่าเขารักเขาอยู่ด้วยมาตลอดระยะเวลาห้าเดือน ไม่ใช่ผู้หญิง
อ้าว
เป็นผู้ชายนะฮะ
แอบ
เป็นผู้ชาย
อืม
เรื่องนี้ก็เลยมีการออกมาพูดมาตีแผ่กันว่าเขาต้องการของเขาคืน
เจริญพร
หลังจากนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้นตามมามันมีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเบียร์
ไม่ได้คนเดียวเหรอ
ไม่ฮะอันนี้คือประกาศขายรถ
อ่า
ประกาศขายรถมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าครูวาเนี่ยนะฮะคนเดิมไปขอซื้อรถมอเตอร์ไซค์เขา
โอ้โหมีเงิน
เสร็จปุ๊บเนี่ยดาวไปประมาณ หมื่นแปดพัน
โอ้
ดาวไป หมื่นแปดพัน หลังจากนั้นครูวาเนี่ยนะครับ บอกว่าเดี๋ยวฉันจะผ่อนเอง แต่ยังไม่ได้โอนชื่อกลับมาเป็นของครูวานะเป็นชื่อของเบียร์อยู่ก่อนแต่ฉันจะผ่อนเองไม่ต้องห่วงถ้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาไปตามฉันได้เลยหรือไปหาผอ.ได้เลยที่โรงเรียนสตรีแห่งหนึ่งแถวสมุทรปราการ
อ่า อ๋อ โอ้มีที่ไปที่มา
ปรากฏว่าหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม เดือนไฟแนนซ์โทรมาหาเบียร์บอกยังไม่จ่ายเงินเลย
เอาอีกแล้ว
เบียร์ก็เครียดเลยทำยังไงดีเบียร์ก็เห็นว่ามีข่าวของกฤษโผล่มาเรื่องของครูวาเป็นคนคนเดียวกัน
อืม เอา
ก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้ออกมาเหมือนกันแล้วก็ไปแจ้งความมาไว้ บอกให้เอารถมาคืน
เจริญพร
ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเอาเรื่องถึงที่สุดนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะคืนเงินหมื่นแปดให้นู่นนี่นั่นปรากฏครูวา
อืม
ไปให้ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าแป้ง
อืม
ขี่รถคันนี้ มาส่งให้กับเบียร์ในสถานที่เป็นร้านแห่งหนึ่งปรากฏพอแป้งขี่รถมาปุ๊บจอดปั๊บตำรวจรวบเลยจ้าแต่ครูวาไม่มา
อ้าว อ้าว
คือเรื่องของเรื่องคือเบียร์เนี่ยเขาไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วว่ามีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
เจริญพร
แล้วครูวาเนี่ยไปหลอกเขานะฮะตำรวจก็เลยมาล็อกปรากฏว่ามาล็อกเนี่ยครูวาไม่มาก็เลยต้องล็อกแป้งก็เลยถามแป้งว่าแป้งแป้งขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยแป้งมาได้ยังไงครูวาเขาจ้างยังไงทำไมถึงให้มาแป้งบอกไงรู้ไหมฮะอ๋อผมเคยคบกับครูวาเหมือนกัน
อืม อ่า
แล้วครูวาเอาทองผมไปสามบาท
อ่า
ครูวาบอกบอกผมเลยบอกว่าถ้าเกิดผมขี่รถคันนี้เนี่ยไปคืนกับให้ให้กับเจ้าของเขาเนี่ยเดี๋ยวครูวาจะคืนทองสามบาทผมผมก็เลยเอามาคืน
โอ้โห คนที่สามแล้วนะ
กลายเป็นว่าโดนจับ
อืม
ไม่พอฮะผมเชิญมาออกรายการปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งชื่อว่าเลอศักดิ์
โอ้โห ทานข้าวไม่ได้
เลอศักดิ์แต่งงานเลย
โอ้โห
ห้าปีก่อนแต่งงานครูวานี่
โอ้
นับถือศาสนาศาสนาหนึ่ง
อ่า
รักมากเลอศักดิ์นี่ใจเหี้ยมมากๆเลิกกับภรรยาเก่า
เฮี้ยม ฮะ
หย่า แล้วก็มาแต่งงาน กับครูวา เขาบอกเขามีรถกระบะอยู่คันหนึ่ง
โอ้โห
ขายไปสี่แสนห้าแสนหนึ่งให้ภรรยาเก่าบอกเธออยากฉันไปเดี๋ยวเอาเงินแสนนี้ไป
ฮะ อือฮึ
เหลือสามแสนห้าเอามาเป็นทุนแต่งงานกับครูวา
จิตใจ ฮะ
มีเงินแสนหนึ่ง เป็นสินสอด มีช่างแต่งหน้ามาแต่งในวันแต่งงานปรากฏว่าอยู่ดีๆเงินหกหมื่นหายไป
เจริญพร อ่าฮะ
จากค่าสินสอด
อืม
ทองอีกสองบาทมอบให้ครูวาหายไปด้วยเหมือนกัน
โอ้โห
เขาก็ยังไม่ได้สงสัยอะไรเพราะเขารักผู้หญิงคนนี้มากตอนหลังครูวาทะเลาะเบาะแว้งกันกับทางคุณเลอศักดิ์
อีกแล้ว เออ
แยกย้ายหนีไป
สคริปต์คล้ายๆเดิม
หายไป เขาก็ไม่รู้จะตามหายังไงปรากฏว่าภรรยาเก่าที่เขาหย่ากันไปนั่นน่ะ
อ่า
กลับมาแล้วเอาหลักฐานให้สามีตัวเองดูว่าเธอเธอรู้ไหมว่าคนที่จะแต่งงานด้วยเป็นผู้ชาย
เฮ้ย
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปหายกันไปเลยห้าปีทิ้งไว้แค่
เจริญพร
รอยแผลในใจ
โอ้โห นึกว่านึกว่ารอยแผล
นี่ ฝากไว้ในกายเธอ
นึกว่ารอยแผลผ่าตัด
นี่
เจริญพร
นะฮะ หลังจากนั้นก็เป็นประเด็นข่าวขึ้นมา
อ่า
ครูวาออกมาชี้แจงนะครับว่าไม่ได้หลอกทุกอย่างที่ได้มานั้นได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะเป็นการได้มาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบได้มาด้วยความเสน่หา
เสน่หาอ
อืม ตือนนี้คุณวาก็ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นนะครับออกมาบอกแค่นี้เองนะครับแต่เธอก็เป็นคนที่รวยอยู่
ม อืมอะไรนะ
รวยรวย
รวยคือ
รวยสวยอืม
<laughs> สวยอยู่
ครับ
คือเขาแบบ
บาปไหมฮะเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงบาปไหม
โอ้โหโกหกกันแบบหลายอย่างมากเลยโกหกเรื่องเพศแล้วจริงๆมีคุณหมอบอกนะว่าผ่าตัดตรงนี้มันแบบมองไม่ออก
เนียน
เอาตรงนั้นตรงนี้มาทำเป็นแบบว่าที่ที่อยู่ในเรือเนี่ยอะไรเนี่ยนะฮะเด็กเล็กกลางใหญ่ได้หมดเลย
ครับ เออ
แล้วเหมือนมากถ้าดูไม่ดูไม่ออกเลยบางทีมีแผลเป็นต้องไปดูที่แผลเป็นแผลเป็นอยู่ตรงขนอีกคุณหมอบอก
ครับ อ่า
โอ้แต่มาไม่น่ารู้เรื่องนี้เลยนะ คนขึ้นมาปุ๊บหายเลยจะได้ว่าดูไม่ออกเลยดูออกยากมาก
<laughs> ครับ ศึกษามาเหรอฮะ
ดูคลิปดูอะไรเป็นข่าวข่าวก็ดัง
อ๋อ ครับ
ในแง่ของทางพระพุทธศาสนาก่อนเมื่อกี้ศาสนาหนึ่งแล้วพระพุทธศาสนาเราก็โกหกตั้งแต่แรกแล้วฮะคุณพ่อเนี่ยเขาเห็นสัมภาษณ์คุณพ่อคุณพ่อก็บอกก็หายไปตั้งนานนะเจ้าโจ๊กเจ้าโจ๊กเนี่ยนะชื่อโจ๊กชื่ออะไรเนี่ยนะ
ครับ อืมโจ๊กโจ๊ก
ตอนนี้กลายมาเป็นลูกสาวได้ไงก็ไม่รู้
ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปหลอกลวงอะไรใครบ้างก็ขอโทษขออภัยกันไป
อืม
จริงๆแล้วก็อย่าทำแบบนี้เลยนะเพราะว่าคนที่เขารักจริงนะโอ้บางคนนี่แหมเมื่อกี้ก็ไม่ดีนะที่ว่าเหี้ยมมากเลยนะ
ใจเหี้ยมมาก
เลิก เลิกภรรยามาแต่งเขาเลย
เลิกไปก็
แล้วภรรยา
เหี้ยมจริง
อยากเห็นหน้าภรรยาตอนเอาหลักฐานมาให้เนาะ
ฮะ
ดูซิที่เธอไปแต่งงานด้วย
แต่สุดท้ายแล้วภรรยาของคุณเลอศักดิ์ก็กลับมาอยู่ด้วยนะ
กลับมาเหรอเห็นใจเหรอ
ทุกวันนี้คุณเลอศักดิ์บอกรักภรรยามาก
โอ้โหอันนี้เหี้ยมอันนี้ห้าวมาก
เออ
กลับมาคบกันได้อีกโอ้ไม่ธรรมดาแหมจริงๆแล้วก็ฝากไปถึงครูบาคุณอย่าไปโกหกใครมุสาวาทายมันเสียชื่อเสียงเสียอะไรต่างๆมากมาย
ครับ นี่
ดีไม่ดีติดคุกติดตารางด้วยนะ
ก็นั่นไง
แสดงเจ้าของมาตราไม่มามาตราที่เจ็ดสิบสามทวิหรือเท่าไหร่เนี่ยนะ
เออเออ
พูดจาหลอกลวงอะไรก็โดนทั้งจำทั้งปรับเลยนะเนี่ย
นั่นไง
ในทางพุทธศาสนาก็ถือว่าหนักมากไม่เป็นที่น่าเชื่อถือ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็เสียอกเสียใจคนอื่นเสียใจไปด้วยอย่าทำแบบนี้เลยแต่ว่าจะเป็นเพศอะไรไม่ได้ว่านะ
ครับ
ขอให้เป็นคนดีก็แล้วกันแบบนี้ถือว่าไม่เป็นคนดีอันนี้ต้องว่าซะหน่อย
อ่า
ถ้าใครเป็นคนดีก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะ
นะฮะแต่ยังไงก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวรอครูวาออกมาแถลงกันอีกทีหนึ่งว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นยังไงแล้วก็ความผิดของครูวาเนี่ยตกลงแล้วตำรวจจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้หรือเปล่า
เจริญพร
นะฮะเอาพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าพระอาจารย์มีอะไรครับช่วงหน้า
โอ้ยสายแบ๊วไปสายนี้หลอกลวงกันขำๆ
ครับ
เจ้านี่สายโหดเจ๊เอ
อุ้ย
เออเฮ้ยด่าเถียงไม่ทันเลยละจ้า
โอ้ยเดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เจริญพร
โหนกระแสแต่เช้า
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomin
โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้านะครับมีเรื่องราวเมื่อกี้นี้ที่พระอาจารย์บอกไว้
คืนมาคืนมา
อุ้ย
เป็นหนี้เป็นสินแล้วไม่ยอมจ่าย
ครับ
ที่มาระบีบน้ำตาสงสารเนี่ยเป็นนุ่งเป็นหนี้พอได้ไปแล้วไม่คืน
ครับ
เจ๊เอ๋ฮะเจ้าหนี้สายโหดแต่มันมากโซเชียลถูกใจ
ครับ
คือไปทวงนิดด่าแบบแหลกลานเถียงไม่ทันเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าเจอคนที่เขาไม่มีเงินคือด่าเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วไม่มีเงินใช่ไหมช่วยเงินเอาเงินช่วยเขาอีก
เอาตังค์ให้เขาด้วย
คนก็ถูกอกถูกใจมาก
ครับ
มาออกรายการโหนกระแสด้วย
โอ้โห
โอ้โหนี่นี่คนสัมภาษณ์มันไหมวันนั้นมันมากไหมมัน
โดนแกขยี้ซะเละเลยผม
แทนที่จะขยี้แกแกขยี้ก่อน
แกขยี้ผมซะเละเลย
ดั้งเดิมนี่เห็นบอกว่าเป็นคนจนมาก่อนที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์
ครับ
คนจนมาก่อนหอบลูกหอบลูกหอบผัวมาเลยนะแกบอกนะหอบลูกหอบผัวมาแต่ว่ามีเจ๊คนหนึ่งใจดีก็มาขายทุเรียนมาอะไรด้วยร่ำรวย แต่เอ้าเราดูภาพแกก่อนดีกว่าเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูคลิปนี้เปิดผ่านๆเสียงกันยังไงหมวกน่ารักเหลือเกิน
เขาไม่ได้ไปเดินบีบคอมึงหรือเอามีดจี้คอเอาปืนจ่อหัวให้มึงมาเอานะเขาไม่ได้ทำแม่กรรชัยอยู่ไหนว่าเอากูไปออกทีนี่กูจะมาฆ่าให้ดู <laughs> รู้จักกูน้อยไปแล้ว
นี่
มีเรียกชื่อตั้งแต่นู้นเลยเหรอ
ใช่ไง
เพราะประเด็นนี้จะไม่ที่มาออกรายการเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้กรรชัยอยู่นะ
เออพอมาแกแกก็มาระบายถึงความอัดอั้นตันใจของแกว่าแกเป็นเจ้าหนี้แล้วทุกครั้งที่แกไปทวงเงินเนี่ยเจ้าลูกหนี้เนี่ยก็มักจะแบบบ่ายเบี่ยงแกตลอดไม่ให้ตลอดวันดีคืนดีคุณผู้ชมพระอาจารย์เชื่อไหมแกเนี่ยนะออกเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เอาให้เอาหมูยอแกเนี่ยไปขายได้
แต่ทำหมูยอขาย
รุ่นหนึ่งเนี่ยธรรมดาแกขายสามสิบกว่าบาทแต่ว่าถ้าเกิดมีคนมารับแกไปแกให้ยี่สิบแปดบาทยังไม่ต้องจ่ายตังค์เอาไปขายก่อนได้ตังค์แล้ว
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดบาท
ยี่สิบแปดนะ
เออประมาณนั้นนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบาทนะครับเออยี่สิบเจ็ดบาทคือได้ไปเสร็จปุ๊บ
ใจแค่ไหน
คืนกลับมาค่อยมาให้เขา
กูจะไปขายสามสิบสี่สิบเรื่องของคุณ
เรื่องของคุณแต่ปรากฏว่าไม่ให้แกก็ตามไปทวงเงินปรากฏว่าพอไปทวงเงินบางคนก็อ้างบอกว่าอ๋อจำเลขที่บัญชีไม่ได้แกบอกว่านี่มึงหาถ่านมาสิเอาถ่านดำๆเขียนกำแพงลงไปดูฮะ
ว่าเจ้าหนี้อ่ะไปเลยมาทวงค่าหมูยอ
ไม่มีไม่มีบัญชี
แต่ไม่ส่ง
ขอเสียงนะฮะ
มันหายนานมากเกินไปแล้วมันนานมากเกินไปแล้วลอยหน้าลอยตาพูดเลยโอนดิโอนได้
รู้แล้วแต่ไม่มีเลขที่บัญชีเมื่อวานนี้ยัง
มา
นกอยู่เลย
มึงเอาทานมาก้อนดำๆมากูจะเขียนไว้ให้ตรงนี้เลย
ปากกาก็มีเนี่ย
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you.
โอ้โห
นี่
เอ๊
เขียนเลขที่บัญชีทิ้งไว้ให้เลย
คือไม่มีอะไร
แบบนี้
จัดให้
วันดีคืนดี วันนั้นผมถามแกว่าเอ้ยเจ๊ถามจริงเหอะเจ๊แบบเคย มันเหนื่อยใจอะไรยังไงบ้างเหรอแกก็บอกงี้ว่าอาจารย์แกบอกว่าโอ้โหแกเหนื่อยใจเพราะว่า
ว่า
บางครั้งเนี่ยแกออกเรียกออกสร้อยนะฮะคือคนอยากได้สร้อยทองแกอย่างเงี้ยก็พอออกไปปุ๊บเนี่ยแกก็บอกว่าแกได้เส้นหนึ่งเนี่ยกลับมาในเดือนประมาณพันห้า
เดือนหนึ่งพันห้าเองนะ
อ่าเดือนหนึ่งพันห้านะครับแต่ก็มีที่ลูกหนี้เนี่ยไม่จ่ายวิธีการของลูกหนี้ที่ทำกับแกคืออะไรรู้ไหมฮะ
เออ
คือลูกหนี้เนี่ยไปหาสมัครพรรคพวกมาสิบคน
อ่า
แล้วก็ให้แกเนี่ยซื้อทองให้สุดท้ายลูกหนี้แกเนี่ยไปแจ้งความเพราะตำรวจบอกเลยว่ามีก็กฎหมายว่าถ้ามีลูกหนี้สิบคนเนี่ยสามารถแจ้งความกับเจ้าหนี้ได้
โอ้โห
แกก็ซวย โดนแจ้งข้อกล่าวหา แกก็อึดอัดนะแกก็มาพูดแบบเนี่ยใครว่าเป็นคนออกกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้
เออ
บอกแล้วเจ้าหนี้ล่ะกูจะทำยังไง
อ่า
อ้าวลองฟังเสียงแกดูนะ
ถ้าลูกหนี้รวมสิบคนแจ้งความไม่ต้องใช้หนี้เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ
พี่โดนอย่างไร
พี่โดนมาแล้วพี่ฉะเลยขึ้นตำรวจ
เพราะมีกฎหมายควบคุมลูกหนี้คุ้มครอง
คุ้มคุ้มครองลูกหนี้ไงมึงลองหันมาคุ้มครองเจ้าหนี้อย่างกูดูบ้างนะกูไม่รู้หรอกใครออกกฎหมายแต่กูพูดเลยวันนี้คุณหนุ่มอ่ะเขาให้กูเต็มที่กูขอพูด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ให้เต็มที่
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ
ใจแค่ไหนให้แค่ไหนให้แค่ไหน
ใจเย็นๆดิเดี๋ยวพอบอกให้เต็มที่ปุ๊บเดี๋ยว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 โดนด้วยอ่ะ
ให้พูด อ่าคุณหนุ่มไม่ต้องเกี่ยว
เออเออ
อ่าขอพูด
ใจเย็นๆอย่าบอกว่าไม่พูดเต็มที่
ขอผ่านรายการนี้เหรออ่าขอผ่านรายการนี้ขอพูดในเมื่อคุ้มครองลูกหนี้ก็หันมาคุ้มครองเจ้าหนี้บ้างบางครั้งอ่ะคุณมองด้วยนะว่าเจ้าหนี้อ่ะคือผู้มีพระคุณเวลาคุณเดือดร้อนน่ะคุณก็ยังคลานมาหาเขามาขอความช่วยเหลือจากเขาแต่เวลานี้คุณจะแจ้งความเอารวมตำรวจแจ้งความแล้วแจ้งความเป็นไงกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้ลูกหนี้จงเจริญอย่างนั้นเหรอไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า นี่บอกใคร นี่บอกใครนี่บอกใคร
บอกบอกคนที่ออกกฎหมายข้อนี้ใครคุณหนุ่ม
บอกบอกคนนั้น
บอกคนที่ออกกฎหมายข้อนี้
เหวอ
นานๆจะเห็นพี่หนุ่มเหวอ
เหวอ
แบบฟัง
ผมถึงต้องใส่ไทไปต้อนรับแกนะ
เออ
ถ้ามาทำทำรายการไม่เคยใส่ไทเลย โอ้โหผมนี่อย่างนี้เลย
มีไหมมีคลิปไหมมีคลิปไหม
อ่ะมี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 อ่ะไปดูไปดูไปดูคลิปที่แกไปทวงหนี้แต่ว่าลูกหนี้ไม่มีเงินแล้วเอาเงินให้แกนะ
ดูอีกอยากมันมันอ่ะมันอยากดูอีกอยากดูอีก อ่ะฮะ
อ่าเอาเงินให้นะ
ช็อตนางยักษ์เยอะแล้ว
อ่าดูดูดู
ดูช็อตนางฟ้าหน่อย
ว่าไงอีแมม กูไม่เอากับมึงแล้วกูขึ้นไปหาลูกมึงแล้วกูไม่เอา มึงมันนานเกินไปแล้วมึงดูสภาพยายแมวดิมึงทำกับยายแมวได้ยังไงกูถามหน่อยมึงนี่มันสารเลวคนที่เขาช่วยเหลือมึงมึงยังทำร้ายเขาเลย แกนั่งแกหาแดกไม่ได้อยู่เนี่ย
To 'em in your fleet. Wood, keep the field rolling on dubs.
ป้าจะติดคุกอยู่แล้วเนี่ยรู้ตัวไหม เอาป้าจะไปซื้อกิน
With Doc in the back.
อ่า
นางฟ้า
นี่คือยายแมวแกก็เห็นใจทั้งๆที่ยายแมวเนี่ยเคยรวมหัวเล่นงานแกมาด้วย
ทำอะไรฮะ
ก็คือไปแจ้งความบ้าง
ที่จะจับแกหนึ่งในสิบเหรอ
หลายหลายเรื่องคือช่วยกันแบบกับ้พวกลูกหนี้อ่ะพยายามจะแบบต่อต้านเจ้าหนี้ไง
โอ โอ
ไป้ด่าแกบ้างไปอะไรแกบ้างอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแกก็อ้าวโอเคแกก็ช่วยให้ตังค์ไป
มันเร้าใจอาตมาไปบรรยายคนทวงหนี้บ่อยๆเขาจะมีกฎหมายเยอะมากเลยคนทวงหนี้ต้องมีข้อระมัดระวังเยอะมากเลยทวงได้หนึ่งครั้ง
ครับ ต่อวัน
ทวงเกินนั้นอ่ะต่อวันทวงเกินนั้นต้องมีความผิดอะไรต่างคือเห็นใจแกนะคือก่อนคนมายืมเนี่ยจะน่าสงสารเท่านั้นแหละเห็นอกเห็นใจคานเข่ามาร้องห่มร้องไห้แต่พอยืมไปแล้ว
อืม
ไม่ใช้คืนไม่รับโทรศัพท์ปิดอะไรหนีอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแกมีอะไรแปลกๆเยอะกว่านี้อีกนะ
ทำไมฮะ
เอ้าหมูยอเงี้ยอาหารก็สามารถที่จะผ่อนได้
อืม
เอ้าผู้ชายอันนี้ที่หนักที่สุด
ใช่
พี่หนุ่มสัมภาษณ์เลยเลยผ่อนผู้ชายได้ด้วย
ผ่อนผู้ชายได้
ผัวไม่ดีผัวมันทิ้งไป
เออ
หาผัวใหม่แล้วใหญ่กว่าเดิม
นั่นไง
เอาไปผ่อนเลยวันละสองร้อย
เออ
หกพันเอาจบเท่าไหร่ก็ว่ากันไปสามสิบวัน
อืม
คือแกก็มีแบบหลากหลายเข้าใจคนอะไรเงี้ยแต่จังหวะทวงหนี้ก็คนที่เขาเป็นหนี้แกก็ต้องใช้แกเพราะว่าแกก็ลำบากอย่างหมูยอเงี้ยต้องไปซื้อหมูซื้อเครื่องปรุงอะไรมาทำอีกเงี้ย
ครับ
เราเห็นอกเห็นใจกันนะฉะนั้นคนเคยถามอาตมานะว่าสมมติพระเป็นหนี้เราแล้วเราทวงหนี้บาปไหมอาตมาตอบว่าไม่บาป
เพราะ
ไม่ปลดหนี้ให้ท่านไง
อืม
อีนาทานังทุกขังโลเกความเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก
อืม
เนี่ยที่เขาไปทวงคุณเนี่ยเขาปลดทุกข์ให้คุณนะ
ไม่แล้วพระมันเป็นหนี้ด้วยเหรอ
เมื่อเอาบางทีก็สร้างโรงเรียนให้ทุนให้อะไรบางทีมันก็
อ๋อ
เกินงบเกินอะไรก็มีบ้าง
อ๋อ
เนี่ยเสียงอ่อยอะไรเห็นไหมพอลูกหนี้
<laughs>
อาตมาก็มีหลักการว่าถ้าเราถ้าเราเป็นหนี้เราก็ใช้หนี้เขาตอนนั้นเองฉะนั้นคนที่ไปทวงหนี้เขาปลดทุกข์ให้เราถือว่าเป็นบุญนะฉะนั้นคนที่เป็น ลูกหนี้ก็ใช้เขาจะคืนยังไงเหมือนน้องเจนนี่ลิลลี่อะไรนะเขาเคยเป็นหนี้ตามทวงตอนแรกก็หนี
ครับ
สุดท้ายเอ้ามีน้อยใช้น้อยมีมากใช้มากสุดท้ายก็หมดหนี้จนได้ทุกวันนี้ก็ร่ำรวยได้เห็นไหม
เออ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ
เจริญพรนะเขาก็ถามแกว่ามีคนจองกฐินเยอะแกบอกไม่ได้จองก็จองไปพวกนี้มาดิคะแต่เขาเสียบแล้วก็เสียบคืนถ้าไม่ตาย
เออ นี่ไง
แกก็แดงแต่ว่ามีมุมน่ารักมีวิธี
โอ้นี่แสดงดูทั้งรายการเลยนะเนี่ย
โอ้โหชอบสิ
ดูทั้งรายการพระ
ติดตามรายการแน่นอน
ขอขอขอไปพอดีผมชี้พระอาจารย์ชี้พระก็บาป
อย่าชี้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 ทำมืออย่างนี้อย่าชี้อย่าชี้อย่าชี้
ไม่ได้นะขอ ครับ
ทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
ฮะ
เจริญพร
ครับผมอ้าว
มีเรื่องต่อไปไหม
เบรกก่อนครับเบรกก่อน
เจริญพร
โอเคครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โหนกระแสแต่เช้า
เอาละฮะกลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้านะครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
เห็นบอกมีอีกหนึ่งเรื่องที่เด็ดเหมือนกัน
เมื่อเบรกเมื่อกี้นี่มันมากมีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่มีหนี้คุณเป็นใคร
อ่า
แต่เบรกนี้ไม่ได้เป็นหนี้ฮะถูกลอตเตอรี่สระอีเหมือนกันหกล้าน
โอ้โห
คู่รักหนุ่มสาวเลยโชคดีเหลือเกิน
ประจักษ์กับพรธิดา
โอ้โห
อ่าหรือน้องน้ำ
หรือน้องน้ำหรือน้องน้ำถูกมาก็น่าจะชื่นมื่นมีความสุขละเอาเงินไปใช้ที่ไหนดีไปเที่ยวที่ไหนดีอ้าวแป๊บเดียวหายไปซะนั้นเลยคุณประจักษ์คุณวิจักษ์เนาะ
ครับ
เอ้หายไปไหนยังไงสุดท้ายก็ตกลงกันได้เอาเจอกันละคนละสามล้านนะกันเรื่องมันก็น่าจะ
ฮะ
happy ending นะในคนละสามล้านก็ลงตัว
อืม
อ้าว ภรรยาหลวงมาซะอย่างนั้นคุณเอ๋คุณเอ๋นามสมมติแล้วกัน
ครับ
มาคนบอกว่าเอาจะมาเอาเงินเขาจะไหมเนี่ยตามกฎหมายแล้วเมียหลวงก็ต้องได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดซื้อด้วยกันสินสมรสหรือเปล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้คนก็ไปด่าเธอก็มี
อืม
ว่ามาอยากได้เงินเขาแล้วสิเพิ่งมาหายไปตั้งสามปีไปไหน
ครับ
เธอท้องแล้วต้องใช้คำนี้นะคุณแต่ก็ไปเป็นชู้หรือเปล่า
อืม
กับนะคุณน้ำนี่แหละ
ครับ
แล้วหายไปไหนตั้งสามปีเอาก็ต้องโฟกัสที่การเลี้ยงลูกก็อยู่ด้วยกันนะ
อืม
ก็มีห่างกันบ้างตอนทำงานก็ไปทำงานต่างคนต่างทำ
ครับ
ละแคะระคายเหมือนกันแหละเอ๊ะแต่มารู้เรื่องชาวบ้านเยอะเหมือนกันเนาะ
นั่นสิฮะพระอาจารย์ฟังมาจากที่ไหน
ว่ามี โอ้โห วาตภัยพายุพัดอัคคีภัยไฟไหม้อุทกภัยน้ำท่วมนี่กิ๊กกภัยกิ๊กกภัยภัยจะเกิดจากกิ๊กเรื่องแบบนี้มันเข้าหูเอง
อ๋อคือเขาหูเอง
เออก็ได้ยินนะแต่ก็ไม่ไปตามหรอกก็ไว้ใจกันต่างคนต่างทำงาน
ครับ
เอ้าพอข่าวนี้ปุ๊บเอ้าชัดเลยสามีเรานี่
มี
จริงๆก็คือมีกิ๊กแล้วจริงๆสุดท้ายไม่ได้มีแค่กิ๊กด้วย
มีกิ๊ก สี่
กิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยเป็นสี่คนเลย
อืม คือมีเมียทั้งหมดสี่คน
โอ้โห
สองคนแรกแยกย้ายไปแล้ว
อ่า
มีลูกกับเมียคนที่สองด้วยเมียคนที่สามก็มีลูกผู้หญิงหนึ่งคน
โอ้โห
พอเมียคนที่สี่ก็คือเนี่ยแหละฮะก็คือเป็นน้องน้ำเนี่ยแหละ
น้องน้ำนี่แหละ
ผมได้มีการพูดคุยกับทางเอ่อเมียเมียหลวงภรรยาหลวงนะฮะผ่านทางรายการที่วันทันเหตุการณ์
คุณเอ๋เนี่ยนะ เจริญพร
อ่ะเดี๋ยวลองฟังสักนิดหนึ่งนะครับลองฟังดู
คือแบบช็อกอยู่ค่ะพี่ ตอนที่มันถูกก็ไม่ได้มีใครโทรมาหรือว่าติดต่ออะไรมาเลยนะคะ ปกติทุกอย่างค่ะ หนูอยู่กับครอบครัวของเขาทุกวันแล้วหนูก็อยู่บ้านตรงนั้นทุกวันเก้าปีแล้วค่ะจดทะเบียนแต่งงานคือห้าปีแล้ว ถามว่าตอนสามปีที่ผ่านมาหนูหายไปไหนพี่หนูท้องค่ะ สังคมของตัวเราอะค่ะ รับรู้ ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ต่างคนก็ต่างล้อมอยู่หนูไม่สามารถจะ control ที่จะคุยกับใครได้ ที่อยากพูดก็คือทำไมว่าสังคมต้องใส่มาที่หนูอะคะหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะพี่ทุกคนอยากใช้ชีวิตปกติค่ะ
ที่เปิดเผยออกมาเลยเพราะว่าตอนแรกเลยอย่างที่พระอาจารย์บอกนะครับว่าไอ้เจ้าเลขลอตเตอรี่ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง สอง สามที่ก็ไปถูกกันมาเนี่ยหกล้านบาท
เจริญพร
นะฮะก็ตอนแรกจะมีการบอกจะแบ่งคนละครึ่งปรากฏวิจักเนี่ยดันไปบอกน้ำบอกฉันจะให้เธอแค่สองล้าน
อืม
น้ำไม่พอใจไปคุยปรึกษากับญาติญาติก็เลยแนะนำให้น้ำไปแจ้งความ
อืม
ไปแจ้งความเรื่องมันก็ดังขึ้นมาสุดท้ายวิจักก็ต้องให้น้ำสามล้านตามที่บอกไว้ตอนแรก
อืม
แต่ประเด็นทุกขลาภที่มันตามมาอีกอย่างนึงก็คือเรื่องราวของเมียหลวงก็โทรไปหาอาจารย์เดชาคือทนายเดชา
เจริญพร
ทนายเดชาแกก็เลยออกมาพูดให้สังคมได้รับทราบกันว่าเรื่องแบบนี้มันมีเกิดขึ้นนะมีทางเมียหลวงเนี่ยเขาประกาศแล้วนะว่าเขาจะมาร้องนะ หลังจากนั้นก็เป็นประเด็นขึ้นมาตามที่นายเดชาบอกเลยก็คือมีเมียหลวงปรากฏขึ้นจริงๆเพราะทางทีมข่าวก็พยายามไปตามหากันจนกระทั่งไปเจอ
อ้าว พูดก่อนใช่ไหมทนายเดชาพูดก่อน
เสร็จปุ๊บอ่าพูดก่อนฮะเพราะเมียหลวงโทรไปหาทนายเดชาเลย
เออ
พอหลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า พอผมเองเนี่ยไปถามถามเองกับปากเลยถามกับน้องผู้หญิงคนนี้น้องน้องน้องเอ๋เนี่ยที่อาจารย์บอกเนี่ยนะฮะเป็นเมียหลวงเนี่ยบอกว่าถามจริงเหรอโทรไปหาทนายเดชาไหม เขาบอกว่า เขาขออนุญาตไม่ไปพาดพิงคนอื่นกันแล้วกัน อ่านะครับแล้วผมก็ถามก็บอกว่าแล้วเรื่องเงินเนี่ยคือจะเอายังไงเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขา
อืม อืม
เขาแค่ต้องการจะชี้แจงแค่ว่า เขาเนี่ยถูกบุคคลอื่นๆไปด่าไปว่าเขาว่าจะไปเอาเงินของ กิ๊กกับทางผัวเขาเหรอ
อืม
บอกเขาไม่ได้คิดตรงนั้นนะเขาพูดแบบนั้น
ทวงสิทธิ์ความเป็นภรรยามากกว่า
เสร็จปุ๊บเรื่องมันทวิตกลับไปหาทนายเดชาเลยว่าอ้าวกลายเป็นว่าผู้หญิงก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าโทรไปหาทนายเดชาเนี่ยทนายเอามาพูดเองหรือเปล่า
เออ
ไม่มีคนโทรไปหรือเปล่า
เออ
ปรากฏว่าผมก็ได้มีการถามทนายเดชาที่บอกว่าแหมคุณหนุ่มผมจะไม่คุยได้ยังไงผมก็ต้องคุยสิผมก็เลยกลับมานั่งคิดทบทวนดูเออ เพราะว่าทนายเดชาเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องเมียหลวงมานะ
อืม
เป็นคนบอกคนแรกเลยว่าคุยกับเมียหลวง
อืม
หลังจากนั้นเราก็ไปสืบหาแล้วก็เจอว่ามีเมียหลวงจริงๆ
อ่า
ถ้าทนายเดชาไม่ได้มีการออกมาพูดว่าเมียหลวงโทรมาหาเขาเนี่ยเรื่องนี้มันจบตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ
อ่า
เอออันนี้ก็คืออาจจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางทนายเดชาเขาสักนิดหนึ่งเหมือนกัน
เจริญพรนะสำหรับเรื่องนี้ในทางธรรมะก็ศีลข้อที่สามอีกละ
ครับ
กาเมสุมิจฉาจาราพอไปมีคนนั้นคนนี้แล้วมีปัญหาต่างๆก็ปัญหาต่างๆตามมามากมายคนเสียอกเสียใจก็มากมาย
อืม ครับ
ดังนั้นมีคนเดียวเหมือนพี่หนุ่ม กรรชัยดีกว่า
นี่
สบายใจน้องมาอยู่ก็น่ารักอ้าวเหนื่อยไหมเนี่ยแต่ละเรื่อง
อ่า ทำไม เหนื่อย
เข้าวัดเข้าวาดีกว่าวัดเมืองไทยเยอะแล้ว
ดีครับ คือไปวัดวัดเนี่ยเขาไปไหว้เฉยๆนะ
ไปอืม
ผมจะเข้าไปไหว้พระนะ
ไปวัดไทยลิเวอร์พูล
อุ้ย
เขามีวัดไทยเมืองแมนเชสเตอร์แล้ววัดศรีรัตนารามพระอาจารย์ประกานนท์คุยกันสองห้าห้าสามบอกสมปองมาสร้างวัดไทยลิเวอร์พูลสิ
ครับ ครับ
เราก็พูดเล่นๆว่าถ้าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ผมจะไปสร้างวัดแล้วกันครับ
ปรากฏเป็น
ปีที่แล้วนี่พลาดไปหนึ่งแต้มปีนี้นี่นำโด่งมีแวว
เป็นแล้วเหรอ
มีแววมีโอกาสจะเป็นสูง
ครับ
อาตมาก็เลยอ่ะเอาจริงแล้วล่ะจะสร้างวัดแล้วโยมที่นั่นเขาก็กำลังจะอยากจะสร้างพอดี
อืม
คือวัดไทยแลนด์แท้ๆไม่มีมีวัดไทยใหญ่วัดอื่นๆแต่วัดไทยลิเวอร์พูลที่เป็นไทยแลนด์แท้ๆยังไม่มีก็เลยจะรับบริจาคเดี๋ยวจะหน่อยจะเปิดบัญชีแต่เป็นชื่อวัดเลยนะเป็นมูลนิธิเพราะว่าอังกฤษเป็นเมืองที่มีมูลนิธิเยอะมากเลย
ครับ ครับ
charity เนี่ยเขาจะชอบมากวัดเนี่ยจะไม่ต้องเสียภาษีมูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยจะเปิดวัดอันนี้ก็กำลังดูที่ดูทางอยู่
ไปตั้งวัดที่ลิเวอร์พูลเราจะต้องสร้างให้ดูเป็นวัดเลยใช่ไหมฮะ
อ่าจริงๆมันจะ
เหมือนวัดเมืองไทยไหมหรือเป็นเป็นเหมือนกับเป็น
ไม่จำเป็นนะเมืองนอกเนี่ยซื้อผับเก่าก็ได้ โบสถ์เก่าก็ได้เพราะหนึ่งมีมีห้องนอนมีห้องครัวมีอะไรต่างๆเรียบร้อย
อ่า ครับ อืม
หรืออาจจะเป็นฟาร์มโยมเสนอมาโยมอยู่นู่นที่โยมแหวนเอาเป็นฟาร์มให้ท่านเออฟาร์มก็ดีเหมือนกันนะมันมีที่กว้างดีบรรยากาศดีเหมือนวัดที่พี่หนุ่มพูดเมื่อกี้
อ่า เออเออ ครับ
ก็เดี๋ยวก็ประชาสัมพันธ์เริ่มสร้างแล้วต่อไปไปบรรยายที่ไหนก็อาจจะเปิดรับบริจาคต่อไปแต่วัตถุประสงค์เพื่อ ภาษา
ครับ
ศาสนาวัฒนธรรม
อืม
เอาคนบ้านนอกบ้านนาไม่มีโอกาสไปเรียนภาษาอังกฤษ
ครับ
เผยแผ่วัฒนธรรมอาตมาจะตั้งโรงทานด้วยที่นั่นขอทานก็เยอะคนจนก็เยอะเมืองลิเวอร์พูล
อื ม
แจกโรงทานผัดไทยวันนี้ห้าสิบกล่องร้อยกล่องงั้นใครที่อยากจะสร้างนะอาตมาก็จะประเดิมเหมือนพี่บินเลยดีไหม
ครับ รอติดตาม
อาตมาประเดิมหนึ่งล้านก่อน
อุ้ย
แล้วโยมก็สิบบาทยี่สิบบาท
อาจารย์ประเดิมเลยหนึ่งล้านเลยนะ
ประเดิมประเดิมจะต้องหาอะไรจะพูดยังไม่มีเลยเนี่ย
อ๋อ
จะได้เหมือนพี่บินไง
ครับครับ
โยมก็ดมมาเดี๋ยวเราจะเปิดบัญชีกลางให้แล้วก็ให้ได้ทำบุญร่วมกันเดี๋ยววันเกิดอาตมาปีหน้าอายุสี่สิบสองเปิดวัดเลยสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ ครับ
เราเปิดวัดกัน
อ้าวโอเคครับผม
เจริญพร
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับผมเอาคุณผู้ชมนะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
เจริญพร